ความเป็นระเบียบเรียบร้อยด้านการจราจรบริเวณหน้าโรงเรียนหนองกองพิทยาคม
เรื่องของความปลอดภัยการจราจรเนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเราทุกคนนะครับพี่ๆนสทนะครับ เพื่อเป็นอาสาจราจรอำนวยความสะดวก การจราจรหน้าโรงเรียนการจราจรภายในโรงเรียน แล้วก็กิจกรรมของชุมชน
มันมีสีเหลืองสีขาว มันใช้ยังไงมันเป็นเพราะอะไรเส้นสีขาวนั้นก็เรียกอะไรนะครับไอ้สีขาวสีดำสีขาวสีแดงมันจอดได้หรือไม่ได้
เรารักเพราะนี่คือความสูญเสีย ความสูญเสียที่ไม่สามารถทวงคืนได้ วันที่เท่าไหร่ครับ23วันนี้เท่าไหร่ครับ 9,040 คน เดี๋ยวนี้ครับเดี๋ยวนี้ครบปีเลยเล่นมา 9,000 แล้ว80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ใส่หมวกกันน็อก นะครับ ไม่แตะนะครับ ที่มาของคำว่าผักลอก3 เมตรไม่ถูกครับ10 เมตรไม่ถูกครับ100 เมตร ถูกต้องครับ เอาของมือสำหรับผู้กล้าผู้คนเก่งครับ3 คนนี้ เมื่ออุบัติเหตุเกิดขึ้นใครเจ็บมากที่สุด ต้องคนนั่งหน้าคนนั่งหน้า ตั้งสองครั้งให้ไปได้เช่นกระเป๋าเป็นชุดนะครับ ด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ปล่อยหน้าปล่อยหลังปล่อยซ้ายปล่อยขวาแปะหน้านะครับขึ้นมา หนึ่งวันที่สองยกมือขึ้นมานับสองวันที่สามหันกลับมานับสาม ปึ๊บต่อไปนับในใจนะครับดูว่าจะพร้อมกันหรือไม่นะครับ ค้างไว้ทั้งสองแขน แต่ทางนี้ค้างไว้ที่จะไม่ได้ปล่อยอ่ะ ค้างไว้ดิเบายุด